สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเหมือนเคยนะครับ กับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ก็อันนี้ก็เป็น1อาทิตย์ ที่ผ่านมาแล้ว จากอาทิตย์ก่อนที่ผมทำไว้คือ หนอนนก1ขีด แล้วเราดูแลอย่างดีเลยนะ ภายใน1อาทิตย์แบบแต่ว่าผมฉีดน้ำแค่ประมาณ2ครั้งเองนะ ภายใน1อาทิตย์เนี่ย ก็ประมาณ 2-3 วันครั้งหนึ่ง แต่เราให้อาหารได้กินเต็มที่ แล้วก็ มีอาหารเสริม อาหารเสริมผมก็ให้ไปครั้งที่แล้วนะครั้งเดียวเลย วันนี้ผมมาเปิดดู ก็ จะมีแบบลอกคราบ เยอะมาก แล้วก็จะมีตัวที่ว่าเป็นเริ่มเป็นดักแด้ ที่ว่าเริ่มเป็นดักแด้ เข้าสู่ดักแด้ ก็น่าจะคือตัวจะสมบูรณ์ ก็จะเข้าสู่ดักแด้แบบเนี้ย ก็มีหลายตัวนะ แต่ว่าผม ยังไม่ได้คัด ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่า ถ้าเราให้อาหาร ที่สมบูรณ์ที่ครบ ถ้วน น้ำหนักของหนอนนกจะเพิ่มขึ้นมาไหม ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็ยังมีลอกคราบอยู่นะเรื่อยๆ เท่าที่ดูนะ ก็ยังมีลอกคราบอยู่เรื่อยๆ แต่ก็มีบางตัวนะ บางตัวที่ว่าเนี่ย แห้งดำ มันจะแห้งดำแล้วตายไปเองนะ คือแบบเนี้ยคือ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำเราให้น้อยไป ก็คือว่าผม ทำงานกลับมาจริงๆแล้วผมอยากจะให้น้ำทุกวันแหละ แต่ว่า กลับมาบางทีมันมืดแล้วผมไหนจะทำอื่นอีกอะไรเงี้ย มันก็เลย จริงๆอะให้น้ำมันก็แป๊บเดียวแหละ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าสมมติว่าใครอยากทำแล้ว ทดลองแล้วก็คือให้น้ำทุกวันจะ ดีมาก ก็ผมก็ให้น้ำไปประมาณ 2-3 วันเองมั้ง เดี๋ยวผมจะมาร่อนกัน จะมาร่อนดูว่าเป็นตัวที่เป็นดักแด้ก็ประมาณสัก10 กว่าตัวได้ เดี๋ยวผมจะมาร่อน ผมก็อาจจะทายาวไปเลยนะ คือไม่ค่อยได้ตัดต่อไม่ค่อยอะไรนะ ให้เพื่อนๆเห็นกันไปเลย มาล่อน ก็สำหรับใครที่ว่ายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ว่า ผมทำอะไรยังไง ก็ถ้าใครที่ว่ายังไม่ได้ดูนะ ว่าผม เอาหนอนนก1ขีด แล้ว เอามาเลี้ยงแบบให้กินอาหารเต็มเลยเต็มอิ่มเลย กระบะนี้หนัก1ขีดนะ กระบะนี้หนัก1ขีดเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะเอาหนอนนกใส่ไปว่าที่ผ่านมา1อาทิตย์ หนอนนกน้ำหนักเพิ่มขึ้นบ้างไหม ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลยนะก็คือว่าทำให้เห็นกันเลย เนี่ยข้างล่างนี่ก็จะเป็นอาหารเหมือนกันนะเป็นอาหาร ที่ว่ายังกินไม่หมดเท่าไหร่แล้วก็มีขี้ปนด้วยส่วนในนี้ก็จะมีอาหารบ้างเล็กเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มีอาหารอยู่นิดหน่อย เป็น2ขีด2ขีด เท่าไหร่อ่ะ2ขีดครึ่ง ตีประมาณ2ขีดครึ่ง1อาทิตย์ หนอนนกเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งขีด ภายใน1อาทิตย์ หนอนนกเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งขีด ก็ถือว่าโอเคนะ นี่แค่1ขีดนะหนอนนก1ขีดแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเยอะๆสมมติสัก1กิโล หนอนนกก็เพิ่มมาอีกครึ่งกิโล ใช่ไหม1อาทิตย์หนอนนกจะเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งกิโล เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูว่า หนอนนก น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งกิโลอ่ะ ครึ่งกิโลเนี่ยก็เท่ากับว่า5ขีด5ขีดเนี่ย ถ้าขีดละ40อ่ะ4ขีดละ50อ่ะ5 4 5 4 5 5 25 5 5 25นี่อีก250บาทแล้วนะ แค่1อาทิตย์อ่ะ เป็นเงินถึง250บาทแล้วนะ ถ้าขีดละ50อ่ะ ถ้าขีดละ45 5 5 4 20ก็อีก200บาท เราเลี้ยงหนอนนก1อาทิตย์ เงินเพิ่มขึ้นมา อีก200บาท จากหนอนนก1กิโลถ้าเปรียบเทียบกันนะ ถ้าเปรียบเทียบกัน1กิโล หนอนนกน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก ครึ่งกิโลอ่ะ เป็นมันก็เป็น2เพิ่มขึ้นมาอีก200บาทอ่ะ เนี่ยถึงว่าการเลี้ยงหนอนนกนะคือมันไม่ยากเลย อาทิตย์เดียวอ่ะ ถ้ามีสัก1กิโลอ่ะ เราก็ตักไอ้ครึ่งกิโลขาย ครึ่งกิโลขายก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ ใช่ไหม สมมุตินะสมมุติอันนี้คือการสมมุติ แต่ว่าหนอนนกอ่ะมันก็จะเข้าสู่ดักแด้เป็นตัวพ่อแม่พันธุ์เรื่อยอะไรเงี้ย เนี่ยถ้าเราไปได้หนอนนกที่ว่าอายุยังน้อยขึ้นมา สมมุติว่าเขาสักเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเขาจับขายแล้วอะไรเงี้ยเดือนหนึ่ง10 วันอะไรเงี้ยเขาจับขายแล้วอ่ะ เรามาเพิ่มมูลค่าตรงนี้ได้ ใช่ไหมเรามาเพิ่มมูลค่าตรงนี้ได้เนี่ยตอนเนี้ย เป็น2ขีด2ขีด2ขีด6ก็ตีอาหารไปอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะอาหารเหลือเศษนิดๆเล็กๆเห็นไหมคือถ้าเราเลี้ยง เต็มอิ่มแล้วสมมุติว่าแล้วถ้าเราให้น้ำทุกวัน ไม่มีตายเลย ให้น้ำทุกวันให้อาหารเสริมทุกวันอาหารเสริมนี่เราก็ไม่ได้เสียตังค์ ใช่ป่ะอาหารเสริมเราก็ไม่ได้เสียตังค์คือเราก็อาศัยเก็บข้างๆบ้าน แต่ถ้าใครมีเป็นผักเป็นอะไรที่ว่า ปลอดสารพิษสักนิดหนึ่งหรือว่าผักที่ว่าทุกๆคนปลูกเองอะไรเอง ผักคะน้าผักกาดกะหล่ำอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราคิดว่าปลอดจากสารเคมี เราก็ให้ได้ โดยที่ว่า เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันแล้วก็มีปัญหาอะไรตรงไหน ก็ แอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ คือหลายๆคนที่ว่าเข้ามาผมก็ บอก คือบอกรายละเอียดทั้งหมดอะไรเงี้ยคือพยายามให้ทุกคนคือเพาะเป็นอะไรเป็น ก็อยากจะให้ทุกคนได้ ประโยชน์ จากตรงนี้ ใช่ไหมถ้าใครจะทำขายก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันเปรียบเทียบกันเนี่ยผมเลี้ยงครึ่ง ผมเลี้ยงมา หนึ่งอาทิตย์ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งเห็นไหม1 อาทิตย์เพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่ง นั่นแหละเพื่อนๆก็ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ยังไงแล้วผมก็อยากจะมีเวลาทำตรงนี้ให้มันเยอะขึ้นแต่ว่าผมก็ยังติดงานประจำอยากจะคือเนี่ยกุ้งฝอย ผมก็ทำการทดลองเลี้ยงอยู่แต่ว่าผมยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูเลยแม่ ออกมา2ชุดแล้วมีลูกออกมา2ชุดแล้ว แค่กุ้งประมาณสัก ไม่ถึง10ตัวประมาณ 4-5 ตัวเนี่ย แล้วมันมีตัวเมียตัวผู้ปนอยู่เงี้ย แต่ได้ลูก2ชุดแต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าทำไมแม่มันถึงตาย บางชุดเนี่ยแม่มันตายมันอาจจะกระโดดหนีไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้นะหรือว่าจิ้งจกมากินหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่รู้เลยผมลองศึกษาอยู่เรื่อยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะว่าจะไปช้อน มาใส่เพิ่ม แล้วก็จะลองศึกษาดูก่อน คือจะลองผิดลองถูกก่อนเพื่อจะให้คำตอบจากกับเพื่อนๆได้ เนี่ยผมก็มีหลายอย่างที่ว่าลองทำอยู่แต่ว่ามันเวลามันกระชั้นชิดเหลือเกินอาทิตย์หนึ่งผมก็ทำได้แค่ครั้งเดียว ผมก็มีเวลา ทำได้แค่ครั้งเดียวไหนจะงานบ้านที่ว่าต้องทำอีกอะไรอีก ผมพยายาม อยากจะทำให้ได้เยอะที่สุด คือไม่อยากจะให้ เสียกำลังใจที่ว่าเพื่อนๆที่ว่าคอยติดตามกันมา ก็ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกัน คลิปหน้าสาระดีๆยังมีให้กับเพื่อนๆอีกเยอะครับในการทำเกษตร โอเคครับสวัสดีครับ